สวัสดีนะคะเพื่อนพี่ Sirirat Organic Garden วันนี้พี่สิริจะพาเพื่อนมา ดู และบำรุงแปลงผักนะ แปลงผักที่ พี่สิริเตรียมการ ที่จะเพาะปลูก กับ หลายๆเมล็ดพันธุ์เนาะได้ปลูกลงไปแล้วนะคะเพื่อนนี่ เดี๋ยวจะให้เพื่อนดูนะ นี่คือแปลงผักที่เตรียมมาไว้แล้วเนาะนี่ นะคะ แล้วก็ได้เพาะหว่านเมล็ดพันธุ์ ลงไปเยอะมากนะคะเยอะมาก เนี่ยนะ ก็มีทั้งผักชีผักกาด นะคะก็ผักชีลาว นะ นี้ แปลงไหนมั่งก็เดี๋ยวเรามาดูนะคะมาดูว่า เมล็ดพันธุ์อันไหนงอกเนาะ อันไหนที่จะงอกก่อนนะคะ นะ แต่วันนี้ก็ พี่สิริจะช่วย ในการ เร่ง งอกและเจริญเติบโตของรากด้วย น้ำจุลินทรีย์สังเคราะห์แสงนะคะและก็ จุลินทรีย์ถั่ว นะเป็นจุลินทรีย์ถั่ว ก็เดี๋ยวเรา ก็มาช่วยกัน รดน้ำผักกันเลยนะคะเพื่อนนะ สำหรับ คลิปนี้นะคะเพื่อนพี่สิริ ก็ได้พามาแชร์กับเพื่อนๆที่รักการปลูกหรือ เพื่อนๆที่ ชอบปลูกหรือยังที่เกษตรอินทรีย์ที่ยังไม่ได้เริ่มในการปลูกผักนะคะ ก็ ให้เพื่อนๆมาเป็นกำลังใจและติดตามชมนะ ว่า วันนี้พี่สิริได้ เพาะเมล็ดพันธุ์ต้นกล้าอะไรบ้างและจะใช้เวลา นานเท่าไหร่นะ มันก็มีบาง เมล็ดพันธุ์นะที่พี่สิริได้ใช้ก็เป็นเมล็ดพันธุ์จากช่อง แม่บีปลูกผักเนาะเป็นผักชี นะเป็นผักชี ก็มี ผักกาดขาว ขาวใหญ่เนาะ ก็มีผัก เมล็ดพันธุ์ที่ได้ซื้อมาจาก บริษัท ที่เป็นตัวแทนจำหน่ายต้นกล้าและเมล็ดพันธุ์ เราก็จะมาดูว่า ต้นกล้าเมล็ดพันธุ์อันไหนที่จะมีอัตราการเกิดและการงอกได้เร็ว นะคะ จากเมล็ดพันธุ์อินทรีย์นะ อย่างผักชีของช่องแม่บีปลูกผักเนี่ย ก็เป็นเมล็ดพันธุ์ที่ ได้เก็บเมล็ดพันธุ์ต้นกล้ามาจาก ต้นกล้าอินทรีย์นะคะ ก็ เราก็ลงเพาะลงไปในแปลงแล้วนะคะ ช่วงนี้ เป็นช่วงฤดู ปลายฝนต้นหนาวนะคะ เราก็จะมา เป็นช่วงที่เราจะต้องมาทำการ เพาะปลูกนะคะทำการเพาะปลูก พืชผัก พี่สิริจะใช้น้ำจุลินทรีย์สังเคราะห์แสงนะคะ ใช้ประมาณ1ถ้วยนะ1ถ้วยตวง ผสมไปในน้ำ20 ลิตร น้ำในถังนี่คือ20 ลิตรนะเพื่อนนะ เราก็จะมาช่วยเร่งการเติบโตของรากนะ อันนี้ก็คือจุลินทรีย์ถั่วเหลืองนะคะ ก็ผสมลงไป ในน้ำ20 ลิตรเหมือนกันนะ อันนี้พี่สีผสมลงไปในถังน้ำ20 ลิตรนะคะ นี่ ก็เดี๋ยวจะใช้ บัว รดน้ำนะคะ เพราะว่ายังเป็น เมล็ดพันธุ์อยู่ ถ้าเรา ฉีด รดแรงๆก็เมล็ดพันธุ์จะกระเด็นหายไปเนาะเพื่อน ใครที่ว่างๆเนาะเพื่อนก็มาช่วย พี่สิริรดน้ำผักนะคะ แล้วก็มาลุ้นกันว่าเมล็ดพันธุ์ อันไหนที่จะงอกก่อนเนาะเพื่อนเนาะ ค่ะวันนี้ก็พี่สิริ มา รดน้ำบำรุงเมล็ดพันธุ์นะ ในแต่ละแปลงนะเดี๋ยวพี่สิริจะ อัปเดตให้เพื่อนดู เรื่อยๆนะคะว่า เมล็ดพันธุ์ที่ ได้เกิด งอก เร็วนะคือ เมล็ดพันธุ์อะไรนะคะสำหรับแปลงนี้ก็คือเมล็ดพันธุ์ของแม่บีปลูกผักนะคะเป็นเมล็ดพันธุ์ผักชีเนาะเพื่อน เพื่อนจะเห็นเมล็ดพันธุ์เนาะ เนี่ย นะคะ เดี๋ยวเราก็ จะมาดูว่าระหว่างเมล็ดพันธุ์อินทรีย์และก็เมล็ดพันธุ์ที่ ได้ เป็นไงคะเพื่อนๆสำหรับคลิปนี้นะคะ พี่สิริก็พาเพื่อนมาแชร์นะ ในการดำเนิน จาก เป็น เกษตรอินทรีย์ นะคะเป็นเกษตรอินทรีย์ นะคะเป็นการเริ่มต้น จาก ที่เราได้ทดลองวิธีการใช้ปุ๋ยและวิธีการปลูกนะคะ ใช้เวลาทั้งหมดประมาณ2ปีนะคะ ตอนนี้เราก็จะมาใช้ชีวิต จริงๆกับเกษตรอินทรีย์ที่เรา ลงแปลงปลูกนะคะเพื่อนจากที่เราได้ใช้ประสบการณ์ในการปลูกพืชอินทรีย์นะทำปุ๋ยแบบอินทรีย์ที่ใช้อยู่ที่ บ้านที่กรุงเทพนะคะเพื่อนก็เป็นการใช้บริเวณใน บ้านพื้นที่ปลูกในกระถางบ้างและก็ลงแปลงปลูก บ้างนะคะก็ ตอนนี้ เราก็สะสมประสบการณ์เนาะประสบการณ์แล้วก็ความรู้นะวิธีการทำด้วยเกษตรอินทรีย์จะทำอย่างไรให้พืชผักเราเจริญเติบโต ได้ และก็ได้เก็บกินนะ ได้ประโยชน์จากการใช้ปุ๋ย ที่หมักจากธรรมชาตินะคะไม่ต้องไปซื้อหาปุ๋ยเคมีเอามา ใช้ในความจริงด้วยการลงแปลงปลูกแบบจริงๆนะคะเพื่อน เนี่ยนะคะ ก็สำหรับคลิปนี้ก็พาเพื่อนมาแชร์แล้วเดี๋ยวพี่สิริจะอัปเดตให้เพื่อน ได้รับชมเรื่อยๆนะคะ นี่คือชีวิตเกษตรอินทรีย์เนาะเพื่อน อันนี้คือ อีกแปลงหนึ่งที่ได้ เพาะเมล็ดต้นกล้าพริกกะเหรี่ยงนะคะเพื่อน เนาะเราก็ได้ประสบปัญหากับ ศัตรูพืชมากมายเนาะ นกเอ่ย จิ้งหรีด นะคะไก่ ก็ มาเก็บกินต้นพันธุ์ ของเรานะคะนี่พริกกะเหรี่ยงนะคะ อันนี้ก็ เป็น เมล็ดพันธุ์จาก กระเจี๊ยบเขียวงอกเยอะมากอ่ะเพื่อนเนาะ ตอนแรกที่งอกขึ้นมาใน ที่ EP ที่ผ่านมาเนาะ ก็ปรากฏว่าโดนน้องไก่กินพี่สิริก็มาเพาะใหม่ เนี่ยนะคะเพื่อน เมล็ดพันธุ์ต้นกล้าอันนี้คือตะแกรงที่พี่สิริล้อมมาไว้เนี่ยเมล็ดพันธุ์ต้นกล้า ของ กระเจี๊ยบเกิดโตเร็วมากเพราะว่าเป็นเมล็ดพันธุ์ จากอินทรีย์นะเมล็ดพันธุ์ที่พี่สิริเพาะเอาไว้ที่บ้านที่กรุงเทพนะ เนี่ยนะคะ ต้องเอา อันนี้เป็นไม้ ระแนงเนาะไม้ระแนงเอามาป้องกัน ไก่เห็นไหมคะ เพื่อนจะเห็นว่ามีการเติบโตเร็วมากนะคะเนี่ย นี่ต้นกล้าพริกนะคะเพื่อนนะ ก็โดน นกจิกกิน นะ ก็ยังไม่ได้ 100% นั้นเพื่อนนะอันนี้เพียงแค่ระยะเวลาเพียงแค่ 3-4 วันนะยังไม่ได้1 สัปดาห์นั้นเพื่อนนะ ก็ เดี๋ยวพี่สิริก็จะนำมาแชร์กับเพื่อนๆนะ เรื่อยๆว่าจะมีการเติบโตอย่างไรบ้างนะคะต้นกล้าแต่ละชนิดนะคะสำหรับคลิปนี้เอาไว้เท่านี้ก่อนนะคะเจอกันใหม่คลิปหน้านะคะเพื่อนสวัสดีนะจ๊ะ